สวัสดีครับแฟนเพจตุ๊ โมฬีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ตุ๊ โมฬีจะพามาดูอาการรถที่มี น้ำมัน เข้าระบบน้ำนะครับนั่นก็คือน้ำมันรั่วเข้าสู่ระบบหล่อเย็นนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็น BENZ W212 นะครับเครื่อง 651 ก็คือเครื่องดีเซลนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นวิธีแก้ไขสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วก็แก้ไขยังไง ถอดประกอบใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับ รื้อออกมารื้อกันชนออกมาหมดเลยนะครับเพราะว่า น้ำมันที่เข้าไปในห้อง ในระบบหล่อเย็นนะครับนี่ครับกระป๋องหม้อพักน้ำนะครับ นี่ก็เทอร์โมสตัตหรือวาล์วน้ำนั่นเองนะครับ ปัญหาก็คือ ตัวนี้เลยครับทุกคน ตัวนี้เป็นทางน้ำอันนี้เป็นทางน้ำมันนะครับอันนี้ทางน้ำมันนะครับ น้ำเข้ามาแล้ว ใน oil ตัวนี้ นะครับทุกคน นี่คือ oil น้ำนะครับ ซึ่งเข้ามาเลี้ยง ในนี้นะครับนี่คือ oil น้ำนะเข้ามาเลี้ยงแล้วก็ เกิดการรั่วจากตรงนี้แล้วน้ำ กับน้ำมันเครื่องรั่วเข้าไปในระบบน้ำนะครับทำให้ ระบบน้ำมีน้ำมันเครื่องเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำนะครับต้องเปลี่ยนหม้อน้ำเลยนะครับ กระป๋องก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่า น้ำมัน ที่เข้าไปในระบบน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกท่อยางต่างๆพวกนี้เมื่อเจอ น้ำมันนะครับ จะเปื่อยนั่นเองนะครับ นี่ครับกระป๋องอันใหม่ นี่ครับรื้อเยอะขนาดนี้นะครับเนี่ยหม้อน้ำ ลูกใหม่นะครับ รื้อหมดขนาดนี้เลยนะครับทุกคน นี่คือสาเหตุนะครับที่ oil สำหรับ oil ก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับ oil น้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ต้องถอดมาด้วยนะครับถอดหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้ก็เปลี่ยนยางฝาวาล์วด้วยนะครับ นี่ครับท่อยางใหม่นะครับคอมแอร์ก็ต้องถอดปั๊ม power ก็ต้องถอด กันชนพัดลมถอดหมดเลยนะครับทุกคนนี่ครับปั๊มน้ำก็เปลี่ยนนะครับอันนี้คือโละเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือสาเหตุครับ นี่ครับต้องล้างทำความสะอาดครับ นี่ครับนี่ตัวใหม่นะครับทุกคน อันนี้คือ oil น้ำมันเครื่องตัวใหม่นะครับ แล้วก็นี่สวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยเพราะว่าการเสื่อมสภาพก็จะมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ อันนี้ปั๊มน้ำนะครับ นี่คือปั๊มน้ำนะครับทุกคน ปั๊มน้ำก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าปั๊มน้ำก็จะ มีทางน้ำพวกโอลิงพวกอะไรพวกนี้แล้วก็ซีลข้างในนะครับซีลข้างในก็ มีสิทธิ์ที่จะบวมแล้วก็รั่วได้เช่นเดียวกันเพราะนั้น ปัญหาหลักปัญหาใหญ่นะครับถ้า ระบบน้ำมันเครื่องเข้าน้ำนี่จะหนักมากนะครับแต่ถ้าน้ำเข้าน้ำมันเครื่องก็หนักเหมือนกันครับอาจจะต้องเปลี่ยนเครื่องนะครับหรือไม่ก็อาจจะต้อง ยกเครื่องมาดูนะครับว่าสาเหตุที่น้ำเข้าเพราะอะไรเกิดจาก ความร้อน อันนี้คือปาก มอเตอร์คันเร่งนะครับ นี่ครับอันนี้มอเตอร์ลิ้นเร่งนะครับก็ต้องถอดทุกอย่างต้องล้างทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับทุกคน นี่ครับ เพราะพวกนี้เขม่าจะเกาะเยอะมากนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 2-3 วันนะครับ นี่ครับทุกคน โอเคครับขอบคุณครับ